อ่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับยังไงก็ติดตามอาจารย์เหมือนเดิมรักอาจารย์กราบขอบพระคุณขอบคุณพี่จอนนี่นะครับก็สวัสดี เอฟ ซี จะ สี่พัน คนแล้วใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็อาจารย์ขอสงวนสิทธิ์นะครับเราไม่พูดเรื่องการมงการเมืองที่จะทำให้เราทะเลาะกันนะครับเราพูดแต่เรื่องตัวเลขครับวันนี้นะครับเนาะจะรักใครชอบใครทุกคนก็ถือว่าเป็นครอบครัวของอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ อืม อ่ะสวัสดีทุกคนนะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้อาจารย์มีแนวทางเมื่อกี้มีคนชอบกินปลาร้าอาจารย์ค่ะอร่อยสั่งหลายรอบแล้วนะครับ <laughs> ยังเงินค่ะ อ่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาร้าอาจารย์น๊อตตี้นะครับน้ำปลาร้าอาจารย์น๊อตตี้นะครับสามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้ามาที่สำนักสามขวดร้อยนะครับถ้ามาที่สำนักสามขวดร้อยแต่ว่าถ้าสั่งในเพจก็สามร้อยเอ้ยขวดสามขวดร้อยแปดสิบมีค่าส่งค่าแพ็คด้วยนะครับก็สามขวดร้อยแปดสิบหกขวดสองร้อยแปดสิบลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบถ้าใครอุดหนุนน้ำปลาร้าก็จะได้เข้าห้อง วี พี อุดหนุนสามขวดก็ได้เข้าครับในห้องจะมีแนวทางหวยมีทุกหวยครับลงไวลงก่อนหน้าเพจนะครับจะซื้อหวยทันหวยไวนะแต่เพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับ แต่ก็ยังติดตามอยู่ครับสวัสดีพี่ๆทุกคนไปฮอดร้านซื้อกลับมาบ้านนำจ้าขอบคุณนะครับก็ขอบคุณพี่ๆที่ยังติดตามที่ยังแยกแยะนะครับเพราะว่า บางความเห็นเราก็ ไม่ตรงกันแต่เราก็ไม่เคยก้าวก่ายกันพี่ๆก็ยังให้การสนับสนุนนะครับอาจารย์ก็ขอบคุณทุกคนนะ ก็เชื่อไหมอาจารย์ไปเนี่ยแม่กับพี่อาจารย์ก็คนละทางกัน <laughs> เนาะอ่ะน้ำปลาร้าน๊อตตี้นะครับสามขวดร้อยแปดสิบหกขวดสองร้อยแปดสิบลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบใครสนใจน้ำปลาร้าพิมพ์คำว่าสนใจ add ไลน์ไปแล้วก็ไปบอกแอดมินว่าขออุดหนุนน้ำปลาร้าครับเนาะขอบคุณพี่จอนนี่ดาวห้าสิบดวงใครส่งดาวให้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยดาวนี้ก็ อ่านำไปแลกเป็นเงินเป็นทองอาจารย์ก็เอาไว้ซื้อผลไม้ซื้อธูปซื้อเทียนถวายปู่นะครับอ่ะ ก็ทีนี้ขอพูดเรื่องปู่เวทแล้วกันนะครับ แต่จะไปใหม่คิดถึงได้เลยครับอ่ะปู่เวทชุดนี้หรือว่าชุดตะกรุดท้าวเวทชุดนี้บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ add ไลน์มาบอกว่าขอบูชาชุดตะกรุดท้าวเวทเดี๋ยวอาจารย์แถมธูปให้สองแท่งนะชุดนี้บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีดวงคนที่โดนคนคิดร้ายนะครับนะต้องมีปู่เวทนะผู้ใดกลัวผียานผีนะครับอืมนะ ก็บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะใครสนใจก็อาจารย์จะอ่าแถมธูปแล้วก็ ให้สติกเกอร์ด้วยติดตามเหมือนเดิมขอบคุณนะครับสั่งครึ่งขวดได้บ่คะ <laughs> มาเอาเองมาครึ่งขวดนี่เร็วๆนะ <laughs> นะนะครับบางคนก็ติดตามเหมือนเดิมครับมันก็ต้องติดตามกันนะครับเราจะมาทะเลาะกันแค่เรื่องแค่นี้ก็ ไม่ได้เนาะมันมันคนละสิทธิส่วนบุคคลกันนะอ่ะขอบคุณดาวอีกห้าสิบดวงนะครับที่ส่งให้อาจารย์นะครับพี่อะไรเนี่ยนะเย็นเยือกนะครับอ่าอยากได้เสื้อแบบอใส่เสื้อแบบอใส่นี้เป็นเสื้อที่เขียนว่าอาจารย์น๊อตตี้เทวดาเดินดินแล้วก็เป็นปู่องค์ดำแล้วก็ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับอาจารย์ทำมานานแล้วนะเออก็เดี๋ยวอาจารย์จะทำพิเศษออกมาคนถามอุดหนุนเสื้ออาจารย์เต็มเลยแต่อาจารย์ทำมาใส่เอง เสื้อแบบนี้อาจารย์ทำมาใส่เองนะครับ อ่านะอาจารย์ทำมาใส่เองแต่ว่ามีคนสนใจเยอะอ่ะใครอยากบูชาปู่เวทพิมพ์ว่าสนใจพี่วีวันขอบคุณดาวสี่สิบห้าดวงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอยากให้อาจารย์ทำไหว้พระก่อนนอนด้วยค่ะได้ครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำเป็นคลิปช่วงนี้อาจารย์ทำคลิปเรียวนะลงบ่อยนะครับก็ฝากทุกคน อ่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็จะอยู่เงียบๆกับสมาชิกทุกคนดีแล้วครับเราไม่ทะเลาะกันนะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปเรียวให้อาจารย์ด้วยแล้วก็ นั่นแหละเป็นหนึ่งกำลังใจใครดูคลิปเรียวอาจารย์ก็ได้ตังค์ด้วยตังค์จากนั้นอาจารย์ก็จะ เนี่ยจากไลฟ์สดจากอะไรอาจารย์ก็จะเอามาไว้ซื้อของไหว้ปู่นี่แหละนะครับอ่ะโอเคสำหรับชุดปู่เวทนี้บูชาสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับสำหรับท่านที่อยากได้นะครับโอเคเนาะอ่ะสำหรับกำไลอาจารย์ไม่มีปิดเสียแต่อาจารย์มีกำไลกำไลอาจารย์เนี่ยตรงนี้เป็นปู่อนันต์พระนางอุสาเป็นรุ่นแรกของสำนักนะครับและรุ่นสุดท้ายชื่อรุ่นว่าอนันตเศรษฐ์หมายถึงความร่ำรวยยิ่งใหญ่นะครับกำไลมีอยู่ เอ หนึ่ง ถึง เอ ห้า มีอยู่ห้าสีนะครับไปชมกับแอดมินได้ เอ สาม หมดแล้วนะครับใครอยากบูชากำไลก็ห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับได้เข้ากลุ่ม วี พี ปูเวศสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับพิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยนะแล้วก็ ถ้าเป็นชุดตั้งหน้ารถชุดตั้งหน้ารถปู่เวศจะเป็นแบบนี้ครับอาจารย์ขออนุญาตถอดกรอบออกก่อนนะ อันนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าครับใครจะบูชาก็ได้ไปชุดนี้แหละสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเนาะอ่าใครอยากบูชาก็บอกแอดมินว่าชุดตั้งหน้ารถจี้ปู่องค์ดำที่ดังที่สุดตอนนี้ก็สามร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันนะครับอ่ะทุนน้อยแต่อยากเข้ากลุ่มก็บูชาธูปแล้วกันนะครับธูปชุดหนึ่งมีอยู่เก้าแท่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะปลูกเสกเรียบร้อยจุดได้ทุกหวยนะครับอันนี้บูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ารวมจัดส่งเรียบร้อยได้เข้าห้อง วี ไอ พี เหมือนกันในห้องมีแนวทางทุกหวยแล้วก็ลงไวก่อนเวลาเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักไม่พนันกดเข้าไประวังไลฟ์สดปลอมเลขบัญชีมีเลขบัญชีเดียวคือบจกน๊อตตี้อินเตอร์กรุ๊ปนะครับ โอเคเนาะธูปมีร้อยเก้าสิบเก้าใครสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ add ไลน์อาจารย์มาได้เลยวันนี้แนวทางเราเราตายฮานอยเราตายแต่วันศุกร์ที่แล้วเราเข้าสี่สิบเม็ดเดียวนะครับต้องขออภัยหรือว่าปู่จะให้สามตัวรัฐบาลไทยเรา เสื้อนะครับเสื้อประจำสำนักอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ยังไม่ได้ทำมาให้บูชานะครับเสื้อจะมีสีขาวกับสีดำนะครับเสื้อนั้นบูชาสามร้อยเก้าสิบเก้าครับรวมส่งนะครับเออเป็นเสื้อปู่องค์ดำใส่ไว้รุ่นหวยใครอยากได้เสื้อก็บอกเสื้อได้เลยนะครับ เนี่ยมีคนบอกว่า พี่แปะไว้ก่อนบอกว่าเปิดสร้างรายได้เฟซแบบที่อาจารย์บอกไว้แล้วแต่ยังไม่รู้เลยจะทำคลิปอะไรเปิดทาไว้ก่อนถูกต้อง อ๋อมีจี้ท้าวเวทเล็กๆไหมมีครับจี้ท้าวเวทองค์สามร้อยเก้าสิบเก้าจะองค์เล็กครับพี่พี่ไปขอชมกับแอดมินก็ได้อยู่นี่ไม่รู้อยู่ไหนนี่เนี่ยจะเป็นองค์ประมาณเนี้ย จะเป็นองค์ประมาณนี้ครับจี้ท้าวเวทเล็กนะเนี่ยเนี่ยไม่ใหญ่ครับห้อยกับสร้อยได้เนี่ย แต่ว่าในในกล้องมันจะไม่สวยเพราะว่ามันโดนฟิลเตอร์นะครับเนี่ย ปู่ท่านจะไม่สวยนะสามเก้าเก้าครับจี้เล็กๆอ่า นะพญานาคก็มีนะพญานาคก็สามเก้าเก้านะครับพญานาคแบบนี้ พญานาคตอนนี้เหลือเหลือแต่สีทองนะครับเหลือแต่สีทองปู่อนันต์นะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ถ้าพญานาคก็ จะเล็กๆแบบนี้นะครับเก้าเสียนนะครับปู่นันนะเออนะ เห็นอาจารย์ลงให้แต่งวดที่แล้วผมแทงไปแล้วถูกต้องครับออนอตเกิดวันพุธจะบูชาอะไร จะได้จากปู่ขอโชคด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์อ่านคอมเมนต์นะครับเราจะปังขนมไทยนะมาเอาเนื้อนำไปแดกครึ่งขวดเจ้านะ <laughs> เลขบนตัวเดียวอะไรอะสนใจทูบอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ add ไลน์ครับแป๊บนึงว่า จี้ปู่องค์ดำเนี่ยคือตอนนี้ในสำนักอะจี้ปู่คือมาแรง มาแรงยอดยอดจองบูชาเออเดี๋ยวมีอะไรโชว์ด้วยใครอยากบูชา ตอบเพิ่นคือเก่าเนาะอาจารย์นะนะว่าตอบกับว่าได้ครับสงสารเพิ่น เดี๋ยวสิบายิง เดี๋ยวอาจารย์กินอันนี้แป๊บนึงอาจารย์กินกระแลก่อน เฮียใส่ผ้าห่มข่อยเมิดเลย อ่ะเดี๋ยวผมปักปักหมุดให้ ไอ ดี ไลน์เนี่ยเนี่ยพี่บูแกพิมพ์ลงแล้วเดี๋ยวผมปักหมุดกับพี่บูให้อ่ะ วันพฤหัสแนะนำกำไร เอ ห้า เด้อถ้าจะเอาปังนี้ลีนะกับปูเวทนะ เออ อ่ะ สี่พันสี่ครับกดแชร์ให้ก่อนทำไมคนออกไปไหนหมดผม เดี๋ยวพาขอขมากรรมเด้อ น้ำดื่มก็อน๊อตตี้ครับ ขอบคุณดาวสามสิบห้าดวงนะครับใครให้ดาวอาจารย์ก็อนุโมทนาบุญด้วยเนาะ เอา ชงแล้วก็สีนี่ไปเลย <laughs> อ่ะอ่ะ ทีนี้นะครับทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่วงนี้ลาวงวดก่อนเราเข้าเม็ดเดียวสี่สิบแต่วันนี้เราพลาด วันนี้เราพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับก็มันก็มีเข้ามีหลุดนะทุกคนช่วงนี้ อย่างที่ทุกคนทราบแม่อาจารย์ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเพราะว่าเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ นะขอบคุณดาวอีกยี่สิบเก้าดวงครับ พี่พรธนานะ ก็อาจารย์เองก็ป่วยนะอาจารย์เองก็ป่วยแล้วก็มีแต่ปัญหาแต่ว่าวันนั้นก็ยังได้ลาวสี่สิบเม็ดเดียวใช่ไหม ได้ลาวสี่สิบเม็ดเดียวแล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์ทวงคืนให้ฮานอยเราเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยปังเลยนะทุกคนช่วงนี้ไม่ค่อยปังเลยเดี๋ยวอาจารย์ต้องเรียกศรัทธาฮานอยกลับมาแล้วบูชากำไรมาแล้วได้โชคเลยเห็นไหมเนี่ยพี่